สวัสดีครับพบช่อง Mega My Channel อยู่แล้วนะครับ วันนี้มาในเรื่องของอุลตร้าแมนแจ็คนะฮะ ต่อจากเซเว่นกันเลย
工事現場から発掘された1億年前の化石。
ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปจากภาคนี้หน่อยครับ
それは
พอดีแบบ
ツインテールの卵だ。
เปลี่ยนคอมมาแล้วก็เพิ่งโหลดมาเล่น เล่นใหม่นะ
よみがえるツインテール。
ตอนนี้ก็ไล่เก็บท่าของตัวอุลตร้าแมนไดนาอยู่นะฮะ อันนี้ปีศาจ ของอุลตร้าแมนแจ็คชื่ออะไรไม่รู้แต่ผมเคยเห็นมันในไอ้นี่นะอะไรนะ ตอนมาโผล่ในอุลตร้าแมน เมบิอุสนะฮะจำชื่อไม่ได้ไอตัวแส้ๆสองมือนี่น่าจะชื่อ กูดอนหรือเปล่าถ้า ผิดถูกไงขออภัยครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง อ่านทุกคอมเมนต์ครับผม นี่ ไง ไม่เป็นไรเลย เราต้องลากไอตัวนั้นมา ที่สีแดงๆนะฮะ มาเร็วมาเร็ว นั่นแหละ
マット決死の攻撃。
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับเวลาเราต่อสู้เราจะไม่พอนะฮะ
笑いすましたバズーカの一撃はツインテールの両目を潰した。
ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผมเล่นมาหลายรอบแล้วเล่นซ้ำมาหลายรอบแล้ว แต่ถ้าใบเบสอง นี่หัวร้อนนะ เพราะสัตว์ประหลาดสองตัวมันยาก เนี่ยมันทำอย่างเงี้ยฮะ อะไรนักหนาอะไรนักหนา อุ้ย อุ้ยอุ้ย อ้าว
荒れ狂うグドンはツインテールに襲いかかり、その息の根を止めた。
อ้าว นึกว่าเป็นพวกกันซะอีก ท้ายฆ่ากันเอง เลวจริงนะ ไอตัวสองแขนไอตัว แส้เนี่ยเกียนแขนมันยาวครับตีเรากระเด็นเลย เราอยู่ไกลๆมันก็ตีถึง ขอทุ่มหน่อยได้ไหม ฮะสักทีเถอะ จะเอายังไง จะเอายังไงจะเอายังไง ลำแสง ตั้งชื่อมันไวช็อตเลยนะฮะเป็นตัว L แต่ผมไม่รู้มันชื่อท่าอะไร ต้นไม้แจ็คมีสเปซเซียมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูใช้ครบทุกท่าไปเลย มา อุ๊ย อะไรอะไรมาชนเอาสเปซเซียมไปกิน นี่ไงนี่ไง ไม่ได้แอมผมหรอก ผมมาเลยเก่งผมมาเก่ง ส่งมาเสย มาส่งมาเสย เหลืออีกท่าหนึ่งนะที่ยังไม่ได้ใช้มี3ท่า เราใช้ท่าหนึ่งคือท่าอะไร ลำแสงติ้วๆเนี่ย ใช้ทำไมในเมื่ออันนี้มันก็มีเหมือนกันคล้ายๆกันเลย อุ้ย เด่นเลยโห ยังไงไม่สนแล้วว่าจะได้แรงเท่าไหร่ตอนจบสนแค่ผ่านชนะก็พอแล้วเอาไปกิน ตาย นะครับ
ミッション成功。
ดูที่ว่าเราจะได้เท่าไหร่ อย่างน้อยก็ได้น่าจะ B ละมั้งจากเวลาละ ได้ B จริงด้วยโอเคครับขอบคุณมากครับต่อไปจะเป็นเรื่องของใครโปรดติดตามครับ
With you คู่กับเธอตรงนี้พอ I don't need nothing more. All I wanna do ล็อกประตูอยู่ข้างในได้โปรดเธอตัดสินใจไม่ไปไหนได้หรือเปล่า It's Bangkok Summer.